สวัสดีครับผม BGF Society แก๊ปนรกยกกระจายนะครับผมวันนี้ก็จะมีอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับไปชมกันไป หลังจากที่ใน Facebook เนี่ยเขามีกระแสนะครับโพสต์นะครับว่า เหมือนให้คนขับขึ้นไปส่งของแต่คนขับเนี่ยส่งไปบอกว่าพิการนะครับลงมารับเถอะอะไรแบบนี้นะครับก็เลยกลายเป็น ทัวร์ลงไปเลยแหละนะแต่เราจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายคนอยากรู้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนพิการเนี่ยเขาสามารถทำใบขับขี่ได้ไหม นะครับแล้ว เขาสามารถสมัครมาเป็นไรเดอร์ได้ไหม นะครับผมหาข้อมูลมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องแรกก่อนก็คือเรื่องทำใบขับขี่นะครับคนที่พิการเนี่ยสามารถทำได้ แต่นะครับต้องพิการไม่มากนะครับสามารถควบคุมยานพาหนะเนี่ยไม่ให้มันไปเกิดอันตรายต่อคนอื่นนะครับและตัวเองสามารถควบคุมได้ให้มันปลอดภัยเพราะฉะนั้น อาจจะใส่ขาเทียมหรืออะไรสามารถทำได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าขาขาดสองข้างแขนขาดสองข้างอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้การควบคุมรถนะครับไม่สามารถทำได้ดีอย่างนั้นก็จะทำไม่ได้ นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงผมคิดว่าหลายคนก็คงไม่รู้นะครับตาบอดสีจริงๆแล้วก็ทำได้ แต่ตาบอดสีเนี่ยจะต้องเป็นตาบอดสีที่ไม่มากนะครับสามารถแยกนะครับแดงเขียวเหลืองได้ นะครับอันนี้ก็สามารถทำได้เช่นกัน การได้ยินนะครับอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับเราขับรถเนี่ยบางทีมันก็ต้องใช้อาศัยความได้ยินแต่ก็ทำได้ นะครับอาจจะใส่เครื่องช่วยฟังหรืออะไรหรือคนสายตาสั้นเนี่ยเราก็ใส่แว่นได้อะไรแบบนี้นะครับ ต่อมา แล้วถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ย พิการเนี่ยสมัครขับเป็นไรเดอร์ได้ไหมผมบอกเลยนะผมคิดว่าน่าจะทุกค่ายแต่ของแก๊ปเนี่ยผมไปถามเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู คำตอบก็คือทำได้ครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันสมควรจะต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว นะครับถ้าคุณมีใบขับขี่คุณมีเอกสารคุณสามารถขับได้ทุกคนแล้วการที่เขาพิการเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้พิการมาตั้งแต่ทีแรก เขาอาจจะขับมาแล้วแต่เขาเกิดอุบัติเหตุพิการมันก็เกิดขึ้นได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องบางเรื่องนะครับถ้ามันอลุ่มอล่วยกันได้นะครับมันก็ไม่สมควรให้เกิดเรื่องอย่างนี้ดีกว่านะครับผมจะไม่ไปก้าวล่วงของใครหรอกความคิดใครความคิดมัน นะครับแต่ผมยืนยันว่าสามารถทำได้นะครับใบขับขี่แล้วก็สามารถขับแก๊ปได้แน่นอน นะครับก็ให้วิดีโอนี้มันเป็นความรู้สำหรับเพื่อนๆแล้วกันนะครับจะได้รู้ไว้นะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับสอนให้รู้ ทุกอย่างนะครับมันจะมีผลกับการกระทำของเราเสมอ นะครับที่จะตามมา เพราะฉะนั้นจะทำอะไรคิดดีๆครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ